สวัสดีครับ อ่า ก่อนยามเช้าคือเก่าครับผม นี่ครับมี
สวัสดีครับผม
อ่า ช่องไหนครับช่องไหน
อ่าตาบอยตะกอตกปลาครับ
อ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับอ่าของตาบอยตะกร้อ นี่ก็ตะกร้อตกปลา
อืม
อ่าครับ ของผมกับบ่าวแจ๊คกี้อินดี้บ้านๆนะครับผมคือเก่าครับจินเก่ากินเคยครับบรรยากาศยามเช้าครับผม นี่ครับ ตอนเช้าหกโมงกว่าๆอากาศเย็นคือเก่าครับบ้านเฮาครับ อ่า ยามบ่วงยามหนูคือเก่าแล้วครับเช้านี้พอไปยางไปก่อนแล้วครับผมก็ ยางครับลุงเราผู้เดียวครับ ยางไปน้ำกัน มัน มาแต่ทางชลบุรีบุญละครับเพิ่นอยาก มาเบิ่งน้ำครับ เบิ่งจ้องใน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 จ้องเพิ่นได้นะครับ ตกปลาครับตะกร้อครับการแข่งตะกร้อเดิมพัน หรือว่าตะกร้อเดินสายนะครับหรือว่าตัวนี้นะครับสองอย่าง นะครับไปลุ้นกันต่อครับผม มาหลายรอบก็ได้ เอาละครับ แต้มแรกครับ ชื่อใด
อยู่อยู่บ่
โอ
แปะนะที่แปะนำหัวมัน
้ การคอป่ะครับ การคอฝรั่งครับการคอฝรั่ง นี่ครับโอ้ เรียบร้อยครับมาได้รอบบ่ได้ยักเทือ
มาเบิ่งเซียนแจ็ค ล่าหนูครับวันนี้
นี่ครับ ตึกกับอีแปะครับเมื่อนี้ เอาจะสิล่อ มาหลายรอบแล้วครับบ่ได้ยักรอบ
ถูกครับครับตัวนี้
อ่า เจ็ดครับพอแล้วครับ
แต้มแรกครับผม
ส่วน บ่วงผมที่อยู่ข้างนี้นะครับ เป็นเลยครับไปไปชมกันต่อไปครับ รุ่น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  อยู่นี่จะเอากลับไปยักอันก่อน มึงนี่บ่ได้เอาไว้เห็นบ่ ครับไปแล้วรุ่นรุ่น รุ่นว่วงผมครับยุดซื้อนี่ครับเชือก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าว อ๋อหลักบ่วงอยู่อยู่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> หลักบ่วงยังอยู่ดี หลักนั้นก็อยู่นะครับดูซื่อๆนะครับขออนุญาตเก็บบ่วงครับผม
เก็บบ่วงหนูตอนเช้า
ให้รุ่นครับ รุ่นต่อไปครับ โอ้หลังนี้วะ นี่หลังที่ก็เสียไปยังยากก็นี่ โอ้มาแล้วครับเต็มตัวตัวตรงเกือบครับเอ้ยหางไงหางไง
มาอีกแล้ว
หาแล้วถือบ่วงครับถือบ่วง เต็มสองมาแล้วครับเต็มสอง
แต้มที่สองครับ
เอาละเสียจนเลย
ยังไม่ตายครับ ไง ตัวใหญ่ครับตัวนี้
โอ้มือมือเด้อ
ครับ
เดี๋ยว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  อืม
ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวยางสิขาด อ่านี่ครับโอ้บักใหญ่เลยครับ
โอ้ตัวนี้สุดยอดเลยครับ
เสียมใหญ่ครับเสียมใหญ่มันว่าซองหนูหน่อย
สู้สู้นะดูเลยครับ
เอาครับ
เอา เอาลงวางลง
อืม นะครับ เดี๋ยววางมือวางมือ
อืมอืม
อืม
อ๋อมึงรู้หรอกกูจัดการทันทีอยู่ดิ
เอาเดี๋ยวพ่อจัดการก่อนครับ
เอาวางลงดิน
จุดหมายนะครับ
ยามบ่วงดักหนูตอนเช้าครับ
ปล่อยเลย
สวยงามครับแต้มที่สองครับผม
แต้มสองครับ งามๆสวยๆนะครับ นี่ครับหางครับ เออ
ไม่เอ็ดเลย
เอฟครับเอฟ
ตัวใหญ่ใจร้อน
นวลทางหนูหน่อยครับตรงนี้มาดักด้ามใดๆต้นหนูหน่อยนะครับ เอฟเอฟครับหาไปรุ่นกันต่อไปครับหมายต่อไปครับ อ่าครับ เดี๋ยวไปรุ่นกันหมายต่อไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยว ไปหอดไปถึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายเบื้องอีกรอบนะครับ อ่าครับมาลุ้นมาชมครับ จุดที่สองครับ อาจจะมีโตมีแต้มนะครับ นี่ขาดตอนเช้าหนาวๆครับ น้ำหมอกกันนะครับเปียกเมื่อละ โอ้ยบ่วงยังเห็นหลักอยู่คือคือเก่าอยู่ครับ มันมียังเกิดขึ้นเลยบ่วง มีส้นมีต่ำมาน้อยเนาะมันกลับพอครับ กลับพอไว้ข้างในครับ ปุ๊บปุ๊บใช่ละ มียังบ่ ไม่ยัง
มันมีอย่างเลย
มันมียังมาใกล้หอดกระบอกซูนบ่วง
มันเป็นอย่างเลย
อยู่ถาเก่าอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยไปรุ่นหลังต่อไปทางนั้นนะครับเห็นผ่าเหลืองๆนี่ครับ อ่าครับ มาเบิ่งจุดที่สามกันต่อนะครับ จากจุดที่สองก็ ก็มีอย่างครับผม นี่ครับ เห็น เดี๋ยวไปจะเห็นผ่าเหลืองๆนะครับ สีมีโตมีแต้มมั้งครับ พอทางฝุ่นเดี๋ยวเห็นบ่วงเดี๋ยวตั้งที่หลีคือเก่าอยู่ มันมีอย่าง ทางนี้จะเป็นจังได โอ้มาแล้วแต้มหนึ่งกูจุดเลย ข้างน้ำนั่น มาแล้วลักบ่วงล่ม
ฟังคนสิ
เออมาแล้วเอาหนูกัน โอ้บังเงี้ยบังเงี้ยบังเงี้ย บังเงี้ยบังเงี้ย บังเงี้ยเลย พี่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 พอมาเอาพี่กัน
ครับคือผมมีหยัง
ถือบ่วงไฟก้อนอ่ะนี่ เอา เรียบร้อยเลยครับ
หาง
จับหางไปเนี่ย
จับหางได้
โอ้บักใหญ่เลย
จับหางก่อนเด้ก็ได้นั่นแต่ว่ามันถือห้าเจ็ดมันงูนั่นเด้ บอกไงดิน
โอ้ขาดพอดีโอ้
ตายดิ
บัว
เอ้าคือบ่ดิ้น ตายดิ
บ่ทันตายสันสันไว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมขอจัดการหนูก่อนครับมันขาดพอดีครับ ไปทำไมเด้อ
ก็
หมายแล้วครับ แต้มที่สี่
ทางเลย
พุ่นเท้าเท้า
มันเข้า มองหวังไว้ว่าสิถือถือดีตัวนี้แต่ว่าสองตัว
วางไว้วางไว้จุดนี้นะโอ้ขาดพอดีเลยวะ
นี่ครับ มาอีกแล้วครับแต้มที่สี่ สวยงามครับ
สวยงามครับรุ่นเท้าเท้าครับ
ลงไปอยู่พุ่น
ให้พ่อเพิ่นเอากันครับ ตัวนี้ตายครับตัวนี้
บ่วงมาแล้วครับทอกันเลยครับ <laughs> สองแต้มเสมอกันเท่าครับ เจอบ่วงจัดใหญ่ๆไปแล้วครับ
ไทยอยู่เด้อ
บ่วงอยู่พุ่นเอาเลยติ
เอา บุญบ่วงวางเอ้ยกลับอยู่หัน
แต้มสี่แล้วครับผม
มีดมีดใจนี่ สี่แต้มนะครับเมื่อเช้านี่สี่แต้มแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปเด้อ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวรับชมกันตอนต่อไปครับ นะครับ หมาเกือบเสียดหมาครับนี่ครับนี่พอ จิตว่วงจิตว่วงจิตว่วงข่อยหลังที่สองผมไงคือกันครับโอ้
นี่เคยร่วมหาบ่ค่ะ
โอ้มันผ่านหลังแรกมาเด็กเลยบดเอ้า
สวยงามครับผม
หลังแรกไปมีห้อยห้อยต่ำเลย เอาหลังที่สามมาแล้วครับบ่วงครับ ใส่ยังไงบิ๊กบิ๊กครับ เอาแล้วครับ กลับบ่มีอย่างเลยครับ เอาหลังนี่บ่เป็นอย่างนี้
สวยงามครับ
กลับบ้างอันนี้ครับบ่วงนี้ผมห่างบ่วงไปสองหลังเสร็จ
ถึงตัวนี้เดินเด้
ครับ
บรรยากาศบ้านๆครับผม
ใครร่วมหมาพ่อคนกิน
เกือบเกือบเสร็จหมาครับ คุณครับหมา
ครับอำเภอหนองสองห้องครับผม แต้มที่
นะครับหมาครับ
ที่หาพอ
เกือบมาลอยครับเกือบมาบ่ทันเกือบเสียดหมาครับ
ที่ห้า
โอ้
เดี๋ยว
ตัวที่หาครับ
มาได้อยู่สองมาได้ตัวตัวที่
วันนี้เราไม่มีคลิปตกปลานะครับ
อันนี้เตรียมที่หาเตรียมที่หา
เรามาอยู่กับเซียนแจ็คครับ บวงดักหนูครับผม
โอ้มันหมานครับ
มันหมานครับแต้มที่ห้าครับผม
มัน มันเช้านี้ครับ
เฮ้ยเราบอกกันไงเก็บเลย
เอาครับ มันหมานครับ
การข้อเต็มๆเลย
หมานทีเดียวครับวันนี้ ตาบอยตะกร้อตกปลา
อ้าวนี่ครับ โอ้บ่วงได้มาเมื่อกี้แต้มที่สามครับ แต้มที่สามของบ่วงแต้มที่ห้าของมือนี้พอดีมาทางนี้มาเจอ กับของพ่ออีกครับอันนี้ครับ หลังจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ถือบ่วงผมอยู่ตรงนี้ครับอ่าถือบ่วงผมอยู่จุดนี้นะครับใกล้ๆกันเลยครับนี่
ใช้ตาเลยครับผม
นี่ครับ แต่ว่าถือกับพ่ออยู่ตีนพ้นนะครับนี่
ตัวสวยๆ
เอาแล้วครับมันๆเลยครับ
โอ้บอกเรียบเลยหมดเนี่ย
เออจะใส่บิ๊กๆเลยครับ เยี่ยมครับเยี่ยมมาเนี่ยหมานครับ
บ่าวแจ็คอินดี้
หกตัวแล้วครับหกตัวแล้วหมานหมานหมาน รุ่นกันต่อไปครับผมเอากันครับ รุ่นครับ อ่าบ่วงลูกผมรู้สึกว่านี่ครับยุคภูมินี่นะครับบ่วงผมก็ตั้งอยู่ซื่อครับ แต่ว่ากลับเกาะอยู่มุมข้างบน ที่เป็นไงครับ กลับเกาะอยู่นี่ครับ โอ้บ่มีหยังมาไกลเลยครับอยู่หนาหู้เลยครับนี่ หนาหู้หนาแป๋วเลยครับหนาหู้ทางออกครับ นี่ครับ บ่มีหยังเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอเก็บกลับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปย้ำ จุดต่อไปครับ เอาละครับ
ฟองออกฟองเดียว
กลับพอครับยังพันตายเลยครับโอ้ไม่ไหม
ตายเลยผมใหญ่เอฟเอฟเลย
เฮ้ย
วันนี้ตาบอยตะกร้อตก
เอา แล้วบ่วงข่อยไว้ใส่
ใหญ่ทำแบบนี้เนี่ยตัวใหญ่เลยว่ะ
หมานทีเดียวครับ
เนี่ยกูว่าแล้วกูว่าเพราะว่า
โอ้โหมีแต่ไทย
เอาเอา
เพราะว่าอย่าง
สวยๆครับ
บ่วงข่อยก็ดีเด้
ตัวนี้ผ่านเหรอ ดมเสียง
ผิดบ่ล่ะ
มันหลุดบ่
ผ่านมานี่แหละผ่านมาหาตัวนี้มานี่เลย
เพี่ยมันเกี่ยวอยู่ข้างในเพี่ย
ดูดให้ไหนมันขาด
ตาบอยตะกร้อตกปลา พามา
เกี่ยวอยู่หญ้าข้างใน
ดูดที่ขาด
ผมบ่าวแจ็ค
หลุด
อินดี้
เอาครับนี่โอ้ หางง่ายๆครับผม บ้านบ่วงผมดีดครับ
แต่บอก
หลุดครับ
เป็นไงหลุนไงเลยเลย
มาดักหนูกัน มา
กูว่าแล้ว
มายามบวงดักหนูกันครับผม
อ่าใส่บ่วงหนึ่งกลับหนึ่งครับ
ถามนี่หนูต้องถือกันได้อยู่เนี่ย
ตัวนี้ถูกถูกกลับครับผม
เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยใส่บิ๊กบึ้ม
ว่าจัดการด้วยเนี่ยเอาเนี่ยมาเคาะหัวรถ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดึงครับดึงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
จับว่าไรเรื่องอยู่
อากาศย่ำเช้าครับผม ยามหนูแล้วครับเหลือ หมายสุดท้ายครับ หมายสุดท้ายช่วงนี้นะครับนี่เลย ขึ้นไปช่วงนี้ครับ นี่ครับแสงตะเวนยามเช้าครับ ประมาณ หกโมงเจ็ดโมงเนี่ยนะครับประมาณนี้แหละครับแดด เริ่มขึ้นแล้วครับ แสงตะเวนขึ้นพออย่างพาปลาเพียงหมดแล้วครับผมบ่ไปน้ำครับ หมอกหนา ครับ เพื่อนครับ ตาบอยครับตาบอย ตะกร้อตกปลาครับน้ำกรดครับมาวันนี้มาเจอช็อตเด็ดครับผม
หมานหมานหมาน
เจอช็อตเด็ดนี่เราใส่บิ๊กๆเลยมือนี่ พา มามือแรกมาตะชนบุรีมือแรกเจอเลยครับ โอ้มันมาหากินตั้งนี้ตัวนี้ มาทางไหนวะ เดี๋ยวไปรุ่นไปชมกันต่อครับหมายสุดท้ายครับ จุดสุดท้ายเลย มารุ่นครับ หมายนี้เป็นไงครับ ลักบวกนั่นตั้งอยู่
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไม่ถือดอก
ว่ามีหยังบ่ อ๋อ
นี่ก็ไม่ถือ
เบอร์ข้างนี้ บ่ผ่านบ่วงครับ เออตรงนี้ ออกมานี่ไม่ได้ใส่ไว้ นี่รักบ่วงซื่อๆอยู่โอ้ค่อยขวดอยู่คือว่า นี่ครับค่อยขวดไม่อยู่ครับแต่ว่าเขาบ่วงครับนี่บ่วงทั้งเทิงครับ ขึ้นไปพุ่น จะได้ใส่ทั้งให้หน้าอยืนบ่ พุ่นเดี๋ยวหลังหนึ่ง ปั๊บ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 
นี่ก็ร้านนี้
เดี๋ยวไปเห็นแล้ว เดี๋ยวมาเนี่ย ซื่อๆอยู่หลังนึง เอาหลังนี้ดีด ดีดบ่ถือกหนูครับ โอ้นี่อย่างนี้ ดีดบ่ถือครับ
นั่นเป็นไรหลัง
โอ้นี่ห้อยมากัดใหญ่ไหมอยู่
หลังนี่ก็บ่ผ่านมาใส่
เพราะว่าที่ใส่หนีแล้ววัน
เดี๋ยวกูมาใส่ขุน
ให้ห้อยมากัดกินลูกเขา
มาใส่ที่
เดี๋ยวเหลืออีกสองหลังทั้งพุ่นนะครับเดี๋ยวค่อยไปรุ่นครับ สรุปผลงานนะครับเจ้านี้ครับผม มันๆครับ อ่าเจ็ดโตเจ็ดแต้มครับผม บ่วงทำงานอยู่สามครับแล้วก็กลับทำงานสี่ครับผมอ่า พ่อแซงหนาครับมื้อนี้พ่อนี่ครับผลงานของพ่อครับสี่โตมื้อนี้ของผมได้สามครับ อ่าแล้วกัน ตาบอยครับตาบอยตะกร้อตกปลานะครับ มาเจอมื้อนี้เจองามๆเลยครับใส่งามๆครับมื้อนี้ จะรุ่นเอฟเอฟเลยครับนี่ครับหมานครับมื้อนี้
วันนี้เรามาอยู่กับ
รวมแล้วครับ
บ่าวแจ็คอยู่ครับผม
<coughs> บ้องผมอยู่สี่สิบหลังนะครับผมถ้าพ่อครับพ่ออยู่สิบก็หลังครับผม
ชมผลงานกันครับ นี่ครับกับ
อ่า
กับดักหนู
โอ้
ผลงานที่ได้ครับ
หมานคักอยู่ครับ
ตัวใหญ่ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ่าวแจ็คกี้อินดี้ครับผม
ผ่าน
บ่าวแจ็คกี้อินดี้บ้านๆนะครับผม
เนี่ยอ้อย
บ้านๆครับอ่า
อ้อยกับเขา
นี่ครับ
ตัวใหญ่มากครับผม
เหยื่อครับ เหยื่ออ้อยครับอ้อยกับเข่าครับ
อ้อยกับเขา เขามัก
เหยื่ออ้อยเข่ามักครับเข่ามักผสมห้ำนะครับ
อ้อยอ้อยกับมักคือกัน
ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
อ่า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ
มันมันครับเสาร์นี้ครับ
ตาบอยตะโก้ตกปลาครับผม
อ่า
กับช่อง บ่าวแจ็คอินดี้ครับ
บ่าวแจ็คกี้อินดี้บ้านๆครับผม
แจ็คกี้อินดี้บ้านๆครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับ
อ่า อ่าครับผม ในเรื่องของกด subscribe ของตาบอยตะกร้อตกปลานะครับอ่า ผู้ใดมักสายตะกร้อเบิ้งของเราได้นะครับตะกร้อเป็นสายทางชลบุรีนะครับ เป็นสนาม เรือตกปลาครับตกปลาน้ำเขื่อน น้ำนี่ครับ เพิ่นมักตกปลาครับทางนั้นครับส่วนผมมักล่าหนูครับมักทางโคก บรรยากาศยามเช้าครับผม กับรถคันเก่าเนี่ยครับนี่นี่ บรรยากาศเช้าๆครับประมาณเจ็ดโมง ครับผมเจ็ดโมงกว่าๆ งั้นนะครับเท่านี้ครับ
หมานครับนะนะ
อ่า จังไหนก็อย่าลืมกด
ท่านผู้ชม
ไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมนั้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับผม
เราอยู่ที่
คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ